หมู่บ้านทำกลองเอกราชตั้งอยู่ในจังหวัดอ่างทอง อำเภอป่าโมก เริ่มต้นเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ตาเพิ่มเป็นเจ้าของวงปี่พาทย์ โดยที่ตาเพิ่มทำกลองด้วยตนเองจนเป็นที่โด่งดัง จึงมีวงปี่พาทย์พากันมาหาตาเพิ่มเพื่อให้ทำกลอง ตาเพิ่มพัฒนาฝีมือและรูปแบบการทำกลองให้มีคุณภาพมากขึ้น ด้วยการคิดค้นสร้างเครื่องกลึงกลองขึ้น เพื่อให้เกิดความสะดวก สมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าจึงใช้การปั่นจักรยานแทน พร้อมกับผลิตกลองขึ้นมาหลายชนิด โดยยึดรูปแบบกลองไทยโบราณในยุคแรก ไม่ว่าจะเป็นกลองทัดหรือกลองเพล กลองยาว กลองโทน และกลองรำมะนาหรือกลองรำตัด แล้วยังถ่ายทอดความรู้การทำกลองส่งต่อให้กับลูกหลานและคนสนิท เพื่อยึดเป็นอาชีพทำกลองหาเลี้ยงชีพจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งมีครัวเรือนที่ทำกลองประมาณ สามสิบ ครัวเรือน จึงทำให้เกิดเป็นชุมชนหมู่บ้านทำกลอง ตำบลเอกราช โดยใช้ชื่อตามชื่อตำบลเอกราช หนึ่งในอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง อีกทั้งชุมชนแห่งนี้ยังเป็นหมู่บ้านที่สร้างชื่อเสียงการทำกลองให้กับจังหวัดอ่างทอง และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ทุกคนคะ อยากรู้วัสดุในการทำกลองไหม มาเรียนรู้ไปพร้อมกัน วัสดุที่ใช้ในการทำกลอง หนึ่ง ไม้ ต้องใช้เป็นไม้เนื้ออ่อน เช่น ต้นจามจุรี ต้นมะม่วง และต้นขนุน สอง หนังสัตว์ ชนิดของหนังกลองต้องมาจากหนังวัว หนังควาย และหนังแพะ โดยหนังวัวและหนังแพะใช้กับกลองที่ใช้มือตี เพราะเป็นหนังค่อนข้างบาง และมีเสียงกังวาน ส่วนหนังควายมีความหนา ต้องใช้กับกลองเพล ซึ่งเป็นกลองที่ใช้ไม้ตี สาม เชือก ใช้สำหรับขึงกลองให้ยึดติดกับหนังและยึดรั้งไว้ เพื่อทำให้เกิดเสียงกังวาน สี่ หมุดหรือแส้ ใช้สำหรับยึดกลองเพลกับหนังควายให้ติดกัน เพื่อทำให้เกิดเสียง นอกจากนั้นเป็นอุปกรณ์เพิ่มความสวยงาม เช่น ลงสีน้ำมันชักเงา เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกี วันนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใด เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ไปกัน วันนี้เราอยู่ที่ร้านบำรุงกองยาวนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนมาดูสินค้าร้านนี้กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านบำรุงกองยาวกันแล้วนะคะ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมเกียรติจันตานะครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนบำรุงกองยาวนะครับผม
เอ่อพี่ได้ขายสินค้าผ่านช่องทางใดบ้างคะณตอนนี้
ครับผมของเราก็จะมี งาน โอท็อป ของประจำปีครับ ไปออกเมืองงานเมืองทอง หรือว่าออกบูธของผช.พัฒนาชุมชน นำออก แล้วก็พาณิชย์จังหวัด และก็อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ ออกงานตามห้างต่างๆ ของเราก็จะมีช่องทางทางออนไลน์ก็มีนะครับ ติดตามในเพจได้ บำรุงกองชัยมงคล หรือว่าใน TikTok ได้นะครับ หรือก็ Facebook ก็ได้ครับ สมเกียรติบ้านกอง
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมคะ
ครับผมเบอร์ติดต่อส่วนตัวเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ S O M K I A T ดอท หนึ่งหนึ่ง ครับผมมาเป็นเพื่อนกันได้ครับผม
ที่ร้านพี่ได้รับรางวัลหรือ มาตรฐานอะไรบ้างคะ
ครับผมของเราล่าสุดนะครับอของเราที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของเราล่าสุดก็คือได้รับรางวัล จี ไอ คือนี่นะครับคือของ จี ไอ นะครับเนี่ย ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ที่มอบให้ทางหมู่บ้านกลองของเรา เป็นสิ่งที่ จุดชี้บ่งว่าภูมิศาสตร์ที่เนี้ยคือทำกลอง มีทั้งไม้ทั้งหนัง ทุกส่วนคือ ต้องทำที่นี่ แล้วก็ของเราได้มาตรฐานคือมผช ของอุตสาหกรรม แล้วก็ของเราได้สี่ดาวนะครับของพัฒนาชุมชน แล้วล่าสุดเราได้รางวัล Popular Vote ด้วยครับผม ที่นี่ที่เดียวเขาเรียกว่า กลอง ไทยมงคลครับผม
สำหรับใครที่อยากศึกษาเกี่ยวกับประวัติชุมชนของหมู่บ้านทำกอง หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่นะคะ หรือของสวยๆงามๆสายมูของขวัญของฝาก สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านบำรุงกองยาวได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ